รัก ช่วยกันดูแล เรื่องสิ่งแวดล้อม เป็นเรื่องของเรา ช่วยกันรัก
เราจะทราบว่าปัญหาขยะมูลฝอยนะครับเป็นปัญหาสำคัญของประเทศโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่กำลังพัฒนาประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับ ปีปีหนึ่งนะครับเรามีขยะก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านตันต่อปีแต่เราบริหารจัดการได้นะครับอย่างถูกต้องนะฮะตามหลักวิชาการนะฮะไปฝังกลบหรือไปเผานะฮะได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งเพราะเหลืออีกครึ่งครึ่งหนึ่งเรากองในสถานที่ต่างๆแล้วเกิดการเผานะครับตรงนี้ก็ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมทั้งปนเปื้อน น้ำนะฮะปนเปื้อนน้ำใต้ดินนะครับแล้วก็มีการเผาก่อให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศอีก นะครับซึ่งหนึ่งตรงนี้ก็มีปัญหาเพราะว่าใน ความรับผิดชอบในเรื่องขยะเป็นเรื่องของท้องถิ่นเรามีท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับประมาณ สามพัน กว่าแห่ง นะฮะมีการบริหารจัดการขยะได้โดยอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆนี่ก็ประมาณ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะนี่คือปัญหาว่าต่อไปนะฮะเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร นะฮะโดยเฉพาะยิ่งไม่ใช่ปัญหาเฉพาะประเทศเท่านั้นนะ ปัญหาที่เป็นระดับภูมิภาคอันหนึ่งระดับของโลกอันหนึ่งก็คือขยะพลาสติกซึ่งเราจะต้องมีทิศทางการบริหารจัดการที่ ถูกต้อง ก็ต้องมามองนะครับสำหรับกรณีที่มีคำถามว่าบทบาทภาครัฐจะมีส่วนในการขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างไรก็มีมากนะฮะอย่างที่เราทราบแล้วนะครับกฎระเบียบต่างๆก็ออกมาจากภาครัฐเรื่องนี้ใครรับผิดชอบท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเรื่องการพัฒนาศักยภาพของท้องถิ่นทำไงให้ท้องถิ่นให้ความสำคัญของเรื่องขยะก็เป็นเรื่องจำเป็นแล้วเสร็จแล้วก็มาดูระบบที่สร้างขึ้นเพื่อเอื้ออำนวยให้ภาคประชาชนนะฮะได้ทิ้งขยะให้ถูกที่ทิ้งแล้วไปไหนรีไซเคิลแล้วไปไหนนะครับให้ครบวงจรและอีกส่วนหนึ่งถ้าเป็นเทคโนโลยีที่ ซับซ้อนเมื่อเราพูดถึงนำขยะมาเป็นไฟฟ้าก็ให้เอกชนมาดูดูแลนะครับเรื่องนี้โดยภาครัฐปกติก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการจัดการขยะแล้วจ่ายให้เอกชนมาลงทุนนะภาครัฐก็ตรวจสอบว่าเอกชนสามารถที่จะลงทุนแล้วขับเคลื่อนได้ตามวัตถุประสงค์หรือเปล่า นะฮะเพราะว่าเทคโนโลยีที่ซับซ้อนต่างๆพวกนี้นะครับต้องยอมรับว่าภาครัฐยังมีศักยภาพที่ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับดูง่ายๆเราสร้างระบบบำบัดน้ำเสียนะครับทั่วประเทศหลายแห่งระบบบำบัดน้ำเสียนี่ความซับซ้อนน้อยกว่าระบบจัดการขยะด้วยซ้ำไปแต่เราก็ทิ้งร้างเป็นอนุสาวรีย์ไปหลายแห่งเพราะฉะนั้นบทเรียนในอดีตก็อยากให้ภาครัฐทบทวนว่าระบบที่จัดการขยะนะครับในขณะเดียวกันท้องถิ่นมีบทบาทอย่างไรท้องถิ่นก็มีบทบาทเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจรณรงค์จัดเก็บขยะนะฮะเก็บไปแล้วนะครับการจัดการที่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงก็ต้องให้ ภาคเอกชนมาดูแลในขณะเดียวกันภาครัฐก็กำกับนะให้เป็นไปตามระเบียบมาตรการมาตรฐานต่างๆที่กำหนดไว้นะครับเรื่องนี้เราก็สามารถที่จะที่จะขับเคลื่อนได้แล้วกฎระเบียบต่างๆที่เป็นปัญหาอุปสรรคภาครัฐต้องแก้เพราะหลายกฎที่อย่างกรณีของเอกชนถ้ามาลงทุนเรื่องนี้โอ้ต้องทำปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆนะครับเกือบยี่สิบขั้นตอนและใช้เวลาค่อนข้างเยอะปัญหาต่างๆมันไม่รอเรานะฮะซึ่งตรงนี้จะแก้ได้อย่างไรนะฮะบทบาทภาครัฐก็เป็นส่วนหนึ่งที่ สำคัญนะครับที่จะ สร้างระบบให้เอื้ออำนวยต่อการลงทุนให้เอื้ออำนวยต่อภาคประชาชนที่มีส่วนร่วมในการจัดการ เรื่องขยะนะครับ
ขอบคุณพื้นน้ำและพื้นฟ้า มรดกล้ำค่า อันมากล้น ช่วยกันรัก ช่วยกัน